รัสเซียชวนอาเซียนใช้ทางขนส่งขั้วโลกเหนือ พร้อมขายพลังงานอาหารและไฟฟ้านิวเคลียร์ รองนายกรัฐมนตรีอเล็กซี โอเวอร์ชุก กล่าวในที่ประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกที่มาเลเซียว่า โลกกำลังต้องการทรัพยากรใหม่ๆที่เพิ่มขึ้น เช่น การเข้าถึงน้ำ ความมั่นคงด้านอาหารและพลังงาน ปัญญาประดิษฐ์ ความแตกแยกของเศรษฐกิจโลก การปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์การลงทุน และอุปสรรคด้านภาษีศุลกากร และไม่ใช่ภาษีศุลกากร ที่ถูกกำหนดขึ้น เพื่อขัดขวางความก้าวหน้าของแต่ละประเทศ เวลานี้ศูนย์กลางของกิจกรรมทางเศรษฐกิจโลกได้ย้ายไปยังภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และเราต้องร่วมกันแสวงหาสมดุลทางเศรษฐกิจ ระหว่างศูนย์กลางโลกหลายขั้วใหม่นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศในยูเรเซียเหนือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อเมริกาเหนือ จีน และอินเดีย รัสเซียได้ลงทุนเป็นพิเศษในการขยายความร่วมมือกับอาเซียน โดยการเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคยูเรเซียเหนือ กับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลเชิงบวกจากข้อตกลงการค้าเสรีที่รัสเซียสรุปในฐานะสมาชิกสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซีย หรือ EAEU เวลานี้สมาชิกอาเซียนมีข้อตกลงการค้าเสรีกับ EAEU แล้ว คือเวียดนามและสิงคโปร์ ความร่วมมือด้านการค้าและเศรษฐกิจจำเป็นต้องมีระบบโลจิสติกส์ที่ดีขึ้น ด้วยทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ และศักยภาพการขนส่งมหาศาล รัสเซียจึงกำลังลงทุนในการเชื่อมโยงการขนส่งทั่วโลก โดยการสร้างเส้นทางคมนาคมขนส่งที่เชื่อมโยงยูเรเซียกับพันธมิตรทางตะวันออกและตะวันตก โดยใช้เส้นทางขั้วโลกเหนือ รวมทั้งทางเหนือใต้ และกำลังให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการขยายขีดความสามารถของโครงสร้างพื้นฐานท่าเรือตะวันออกไกล และกำลังสร้างเส้นทางขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ใหม่กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกำลังดำเนินการเพื่อให้เส้นทางทะเลเหนือสามารถใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบ รัสเซียเป็นผู้นำในตลาดอาหารโลกในฐานะผู้จัดหาอาหารรายสำคัญ รัสเซียมีส่วนร่วมในการพัฒนาภาคเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน เพื่อบรรลุความมั่นคงทางอาหารของโลก การเข้าถึงพลังงานราคาถูกเป็นรากฐานสำคัญของการเติบโต รัสเซียเป็นผู้จัดหาแหล่งพลังงานแบบดั้งเดิมที่เชื่อถือได้ และเป็นผู้นำด้านพลังงานนิวเคลียร์ และเป็นประเทศแรกของโลกที่ลงนามในสัญญาส่งออกสำหรับการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็ก รัสเซียเน้นการสนับสนุนประเทศต่างๆในอาเซียน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความเสี่ยงต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติมากกว่าภูมิภาคอื่นๆบนโลก รัสเซียจะยังคงให้ความช่วยเหลือต่อไป เช่นความช่วยเหลือเมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเมียนมาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา รัสเซียยินดีจะสร้างสะพานความร่วมมือในยูเรเซียและระหว่างทวีปต่างๆ และทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมความร่วมมือ